คือตอนแรกแม่นบ่ กูกับแม่รู้ข่าวว่าพ่อเข้าโรงบาลนี่ตอนเที่ยง กูแม่งกระวนกระวายแล้ว กูสิเอาเวฟกูมาจั่งใดกูต้องสิมาให้ได้ แม่กูบอกว่าบ่มา บ่ต้องมาบ่ต้องลางาน แม่มาเองแม่สิมารถตู้จองรถตู้ให้แหน่ กูก็เลยบอกว่าบ่ต้องจองรถตู้ไปนำมอไซค์นำกันนี่ล่ะรถผมนี่ผมเคยไปมาแล้วจั่งใดก็รอด อ้ายกูรู้ข่าวตอนบ่ายสองทักมา โหน่งมึงสิพาแม่ไป อั่น เบิ่งพ่อติ แม่นกูสิให้แม่ไปเฝ้าพ่อ มึงสิเอารถมึงไปหยังมันสิฮอดบ่
อืม
มึงเอารถกูไปนี่ กูก็ปักใจเชื่ออ้ายกู กูก็เลยลืมว่ารถกูเคยมาฮอด ความโง่ของกู
อืม
กูก็เออเออเอารถมึงไปได้เพราะว่ากูบ่เคยใช้ของกับอ้ายกูเลยเดะ พอไปฮอดบ้านมันมันก็สอนทุกอย่างตึ๊ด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  รีโมตนี่พันหนึ่งเด้อโหน่งอย่าหาย เออรีโมตบ่หาย แต่มันบ่ได้บอกกูว่าล้อแม่งพันเจ็ด
เป็นย้อนล้อติห่าง
มันหัว
ล้อรั่ว
มันเป็นล้อแม็กก็ต้องเปลี่ยนไงทั้งล้อเออก็เหมือนรถกู
ใช่ มัน มันแตกจั่งซี้เลย
มันแตกออกแล้วก็
กูสองพันแปด
พันเจ็ดมันบ่บอก
กูเคยไปเสียอยู่กลางทางแต่ว่าบ่ได้อยู่ในมอเดะอยู่ข้างนอกแบบอยู่กันดารเลยอะแล้วแบบ
แล้วมึงเสียยามวันยามคืน
เสียตอนเช้าแต่หมายถึงว่าตอนที่ไปซื้อนะเขาเขาก็คิดค่าไปซื้อเป็นนี่เป็นนั่นเขาเนาะอีเหี้ยสองพันแปดล้อยามาฮ่า
กู กูเสียตอนประมาณตี เอ๊ะ สามทุ่ม ออกมาชั่วโมงไหนที่ขี่กับแม่ม่วนชิบหายวืดวืดวืดร้อยยี่ร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามแซงสิบล้อแซงรถเก๋งแซงว่าวิดระยองได้ร้อยกิโล
มันแตกญ้อนอิหยัง
มันหัว
มัน
ตกหลุม
มัน มัน มันสิเป็นเศษเหล็กว่ะคิดว่าเป็นเศษเหล็กเศษแก้ว
อ่า บ่ยังดอกเออ
แล้วเราไปเหยียบ แล้วมันรั่วค่อยค่อยอะกูบ่รู้
อืม
กูก็บิดไปต่อถนนเรียบเรียบอะบิดไปต่อมันก็ตึกตักตึกตักไปมันก็ร้าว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 
ตกที่หัวมันเขา
เออกูรู้อยู่
เพี้ยแผลยาวบัดเนี่ย
ของกูตะปูตะปูสักจึกเลย
เออ มันตอนแรกไปปะบักอันนั้นก็บอกว่าผม ผมแทงได้ครับผมปะ
มันปะบ่ได้ยกเว้นแต่เป็นตะปูน้อยแล้วเขาเอาเอานั่นเขากาวยิงเข้าไปแล้วก็แทนที่
เออ
เขายิงอันนี้เขาก็ยิงเหรอ
แล้วเขาก็เอาออกเอออันนั้นน่ะได้แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเนี้ยบ่ได้
มันบอกว่ากูให้มันถอดแล้วก็ อั่น สแตมป์ เอ้อบ่แม่นสแตมป์อิหยังวะ
มันมันฉีดเข้าไปแล้วก็แทนหนังยางแล้วเขาก็ดึงเข็มออกมา
เออ บ่แม่นอีกอันหนึ่งแหมที่ อั่น สตรีมเออสตรีมคือเอาไปสตรีมแหมถอดล้อออกไปสตรีม ผมเฮ็ดบ่เป็นครับผมบ่แม่นช่าง เอ้าแล้วมึงเฝ้าหน้าร้านเฮ็ดหยัง <laughs> กูก็แบบ
แล้วมึงเป็นไผนี่
มึงมึงเป็นใครเนี่ย มัน มันแทง มันแทงตัวนั้นให้กูสามตัว
อืม
มาได้ประมาณห้ากิโลมาเจอร้านซ่อม
อืม
ได้พี่สบายมากเดี๋ยวผมสตรีมให้ กูขี่ได้บ่ฮอดสองโล
เรียบร้อย
กูมานั่งกินข้าวกับแม่กู
รอยุบเลยอะ
<laughs> อร่อยอยู่
เออกูเคยเป็นอยู่
แล้วมึงคิดเบิ่งตอนนั้นกูอยู่ใดกบินทร์
เออมีแต่ปลาแต่เขา
กบินทร์บุรีอยู่ปั๊มใหม่
เออ โอ้
กูกับแม่แม่เอาจั่งใดเรากลับไปร้านเก่ามันก็บอกว่าเฮ็ดบ่ได้ กูบอกแม่บอกว่ามึงส่งแม่ขึ้นรถบัสแล้วมึงก็ค่อยค่อยขี่กลับระยองอันนั้นก็ใกล้
อ๋อ เออมันไกลกว่าไงดีกว่าไปต่อ
ผมก็เลยเอาจั่งซี้แม่กูเห็นรถกระบะมันเข้ามาหลายคันเราย่างถามแม่งทุกคันเลยแม่กูย่างไปถามอีหลีแล้วก็ได้มาคันหนึ่ง
ยังไปใส่บัดนี้
ย่างไปถามเขาว่า
สิไปไส
ผ่านโคราชบ่สิไปไสขอติดรถไปนำได้บ่
เอารถขึ้นนะ
เออเอารถขึ้นหลังกระบะเขา
หามขึ้นมาเขาสิพากันมาเที่ยว
แล้วได้เขาสิพากันมาเที่ยวงานอั่น
เขาใหญ่
ฤดูหนาวอั่นปากช่อง
เออเออโหย
เออเขามากันสองคนกูก็นึกว่าผัวเมียเป็นแต่ว่าเป็นหมู่พวกกันคือจั่งเรานะเป็นหมู่พวกกันแต่ว่าไปเที่ยวนำกัน
เออเออเออ เออ
เขาก็มาครับเขาก็ยกรถสองคนผู้ชาย
โอ้เออเออ
ผู้หญิงเออผู้ชายกูกับแม่กูยกช่วยกันปึ๊บตอนแรกเขาให้แม่กูมัดแม่กูมัดบ่อยู่กูดึงรถอยู่จั่งซี้ล่ะกูเดี๋ยวกูกูเอาตีนเขาตุ้ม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 อ้ายเขาจอดเอี๊ยก
รถบ่อยู่
มึงรู้บ่อยู่หม้องใดอยู่กลางภูเขาอั่นถนนอิหยังวะเขาอั่นทับลานอะ
กูฮู้อยู่เพราะว่าตอนที่กูเคยไปเชิญบอมันผ่านเส้นแล้วมันเป็นทับลานอยู่ฝั่งนี้ถ้าเขาลงมามันจะแบบแล้วมันเป็นเขาชันขึ้นแบบเนี้ยมันเป็นทางสั้นขึ้น
เออ ใช่ ใช่ ใช่
แล้วถ้ารถอันเนี้ยเขาต้องเขาต้องขึ้นอย่างเดียวบ่มีบ่มีจอดเบรกบ่มีอย่างทั้งนั้น
ใช่
มันจะมีป้ายเตือนอยู่อะกูสังเกตอยู่
จนอ้ายเขาก็เลยเลยมีหม้องจอดแล้วเขาจอดปุ๊บเขาก็เลยถอดออกมัดเอง
อืม
กูสบายกูนอนเลยกูนอนตั้งแต่ทับลานฮอดโคราช
ของ ของมึงขึ้นน่ะอันตรายขนาดกูนั่งรถทัวร์แล้วมันลงใช่ปะ
อืม อืม
มันยังบอกว่าห้ามอันนี้เลยแบบห้ามเบรกห้ามอันเนี้ยเพอรถหลังมันหลาย
พอพอมาฮอดโคราชแม่กูก็ถามเขาไปถามเขามาเขาอยู่ประไทยนี้
อืม
เออสองคนอยู่ประไทย
เออ
อยู่บ้านหนองพวงหรืออิหยังจักอย่างนี่แหละแต่ว่าบ่รู้ชื่อเขาดอกดีคักสองอ้ายนี่
เออ เออผู้หญิงกับผู้ชายติ
ผู้หญิงกับผู้ชายหมู่พวก
เออก็ดีอยู่
ตอนแรกแม่กูถามว่าสิเอาค่ารถจักบาทเขาบอกว่าฮอดปลายทางค่อยคุยกัน
อืม
มาฮอดอ้ายเขาบอกว่าเท่าใดสองร้อยแต่ว่ากูบอกแม่กูเอาไปโลดห้าร้อยเออก็
เออ มันก็ไกลเนาะสู
กูก็เลยโอนให้ห้าร้อยเลยแล้วกูก็นั่งอยู่ปั๊มจั่งใดต่อดีแม่
ปั๊มไสนี่โคราช
ปั๊มโคราชหม้องทางมอเตอร์บ่แม่นมอเตอร์เวย์เดะทางเขาเอิ้นว่าหยังทางเลี่ยงแหม
ทางเลี่ยงเมียงทาง
เลี่ยงเมือง
เออเลี่ยงเมืองที่เข้า
เลี่ยงเมียง
สิ
อั่นมิตรภาพ
ผ่านเซเว่นแล้วก็วนอ้อมไปพุ่น
บ่แม่นบ่แม่นผ่านเซเว่นเดะ
มึงบ่ได้เข้ามาหม้องกลางมึงก็ต้องอยู่ข้างนอก
บ่กูเข้ากลางเดะกูมาจากทับลานแหมกูมาปักแล้วก็เข้ามาพี้เออ
กูรู้อยู่ มันจะตอนที่เท่าที่กูจำได้นะมันมันถ้ามันอยู่ข้างนอกมันสิเป็นบริษัทขนส่งนี่แล้วมันสิมีแบบผ่านอีหยังสักอย่างอะเป็นป่าๆหน่อย
เออเออเออ
แล้วแต่ว่าถ้าถ้ามาหม้องกลางอะมันเป็นเส้นหลังเซเว่นแล้วก็ทะลุเข้ามาในเมืองแต่ว่าถ้าไปทางเนี่ยมันมีแต่รถยนต์รถใหญ่ผ่านรถแบบพวกขนส่งอะ
อืม บ่ พวกกูสิไปเส้นนี้เลยแล้วไปปึ๊บเขามันเป็นคำว่าเลี่ยงเมืองหรืออิหยังจักอย่างแล้วมันก็สิมาต่อกับมิตรภาพเลยของกูอะแล้วกูจำชื่อบ่ได้
<laughs> เออ
แล้วไปจอดอยู่ปั๊มหนึ่งเอาจั่งใดดีต่อแม่
เออ
กูกับแม่กูนั่งรถตู้ไปกรุงเทพไปชลไปบุรีชลบุรีกูไปประจำแม่เราก็มาย่างถามรถตู้อะ <laughs> คือย่างถามแต่
มันมีอยู่ติตอนนั้น
มีดิรถตู้ขับยามคืนแหมรถตู้ล่องแหม
บ่แล้วมึงไปฮอดโคราชจักทุ่ม
ไปฮอดโคราชตีสอง
โอ้ก็มีตัวอีห่ากูก็นึกว่าแบบสามสี่ทุ่ม
ก็กูออกจากแล้วก็ห้าทุ่มแล้ว
ติโอ้ตาย
รถรถยางรั่วน่ะสามทุ่มแต่ว่าจูงมาขับรถมาเรื่อยเรื่อยแหมเพราะว่าผมก็
แต่ลิโตนจะสัว
เอาอีหลีฮอดโคราชแล้วแม่คือเก่าเดะย่างถามรถตู้แม่กูก็ย่างหารถตู้กูก็ย่างหาร้านเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็รับแต่รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่
อืม
รถใหญ่แม่กูน้องครับแม่ไปก่อนเด้อฮะ
เอ้า
ไปไสกลับบ้านตั่วไปรถใดรถตู้มันว่างอยู่ดีมันว่างอยู่
โอ
ตัวเดีย้วตัวเดียวเลย
เออ
เบิดลานเลาก็นั่งไปเลาก็เลยไปลงพู้นหนองแวงแต่ว่าเขาก็บ่คิดเงินเลาเดะเออก็ดีไปนี่เขียวไปครับกูขี่รถเลาออกได้สิบนาทีกูขี่ออกเลยกูอยู่ซื่อซื่อบ่ได้
มึงมาโดยสภาพที่รถบ่ทันได้ซ่อมอันนั้นนะ
เออกูบดมาเลยกูก็บดเข้าร้านนั้นร้านใดเปิดกูบดเข้าเอิ้นบดเข้าเอิ้นบดเข้าเอิ้น
จนเศร้าเลยติ
เอาไปเอามาเลี้ยวไปเลี้ยวมามันตีห้า
โอ้
เฮ้ย
อีเหี้ย
ตีห้าสิบนาทีกูจำได้เลยกูเลยเข้าเซเว่นไปซื้อข้าวกล่องหนึ่งข้าวข้าวผัดกะเพรากับน้ำขวดหนึ่งกินบักนนท์โทรมาคุยนั่นคุยนี่ว่ามันก็ขี่ไปเติมเติมลมไปขี่ไปเติมลมไปกูก็เฮ็ดคือว่าขี่ปึ๊บเข้าปั๊มแล้วกูเติมลมขี่ไปปั๊มสองกูเติมลมขี่มาขี่มากูขี่มาได้ห้าสิบโลอะแล้วมันจักโมงมึงรู้บ่เก้าโมงแดดมันออก
ป๊าด
เก้าโมงแดดมันออกแปดเก้าโมงแดดมันออกกูหิวนอนกูบ่นอนกลางคืนกูนอนยามวันทั้งที่กูเฮ็ดงานยามวันเดะเออแต่ว่ากูขับรถได้ยามคืนเก้าโมงกูเลยโทรหาแม่แม่ผมขับรถบ่ได้แล้วกูหลับ
อืม โอ้มันก็สู้ชีวิตเขาวะ
<laughs> กูหลับกูกูก็เลยไปนั่งท่านั่งท่าอยู่อยู่ป้อมอั่นศาลาให้
อีเหี้ย อืม
<laughs> แม่ก็เลยชวนไอ้อันนี้ไป
แค่น้อยเดียวแล้วไม่ต้องอะไรไอ้คือนอนไม่หลับไอ้อีกหน่อยนึง
ชวนไอ้โอไป
เอาละ
ชวนไอ้โอไปครับเอารถขึ้นมาแล้วก็มามามาซ่อมรถอยู่นี่ล่ะ
อืม
กูก็ลงไปถามเลยพี่
ไอ้โอไปหับใส่
ฮะ
ขับอยู่ใส่
อ่าเลยโนน
โนนสูง
โนนสูงมาหน่อยหนึ่ง
เออเออหูอยู่
คือแบบบ้านบ้าน
บ้านวัด
เลยมาอีกบ้านดอนชมพู
เออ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 
เออบ้านดอนชมพูเออบ้านดอนชมพูมาเฮ็ดกูแม่กูบอกแล้วน้องสองพันห้าในใจกูบ่มีตังค์เด้อสองพันห้า
อืม
พอกูไปถามแล้ว
อ๋ออันนี้คือแม่ถามรอรถให้เราเตะ
เออหัวบักนนท์เคยตั๋วตั๋วแม่กับเมียสองพันห้า
เออเอออ๋อเออ
เออเขาก็จำราคานั้นมากูไปปะเท่าไหร่ครับพี่กูตุบตับตุบตับสองพันเจ็ดสองพันแปดพันเจ็ดน้องฮะรุ่นเดียวกันเลยไหมพี่รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
เออ อืม เดียวกันอืม
ปีเดียวกันเอาเลยพี่พันเจ็ดจัดเลย กูสบายใจแล้ว
ความจริงอะอันอันที่กูเคยพังอะมันไม่ได้แพงขนาดนั้นดอกแต่ว่ากูอะอยู่ข้างนอก
อืม อืม
เขาต้องขี่เข้าไปในเมืองเพื่อซื้อให้กูแล้วขี่กลับมาเออมันก็เสียค่าน้ำมันเนาะหกสิบโลกว่ากูจะถึงมอมคิดดูดิไปกลับร้อยยี่สิบอะ
อืม แล้ว แล้วมึงรู้บอกกูกูว่ายังไง บางนนแม่บอกว่าบางนนสิจ่ายแม่ พันแปดเด้อ แม่โทรไปคือบักรถบักรถสอบเขาว่าแม่หาอยู่เมื่อไหร่สุดท้ายแม่บอกว่าสอบกูเอาหกร้อย
เออ
กูได้กินก๋วยเตี๋ยวใส่เดียวเงินยังหอซ้ำ
เออ ว่าสิฮอดสัว
กู กูเลยบอกว่าขั้นเนี่ยถ้ากลับมาแล้วย้อนหลังกูสิบ่แตะอีกเลย
ให้กูเอาขั้นเก่ากูมาก็ดีแล้วเด้
งานวัดเจ็ดกูสอบได้เบิดขั้นแหละโอ้โห
เออ
นี่แหละครับคือวีรกรรมของ Forza สามร้อยห้าสิบกับ
อันนี้ Forza เหรอ
หนุ่ม Forza คักๆนี่แหละ
เฮ้ยอวดบักเหนือก็น่าวะ